มันจะมา
มาสิมาเล่น
นั่นแล้ว
มาเล่นกันไป
เฮ็ดน้ำบ่ได้แม่น เฮ็ดน้ำบ่ได้แม่นเมียน
เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะบ่ได้ว่ารังเกียจดอก
เอาเหรียญหาแน่กูสิไปให้หมอลำ
เนี่ยมึงก็ได้ว่ามันมีบ่มี บ่จ้าห้าสิบบาทจ้าบ่
เห็ดปวกเห็ดปวก
ค่ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทจะมีนะคะ
ขนมจีบขายจั่งใดค่ะ เอายี่สิบบาท
ลาดหรือแยก
ราดไปเลยก็ได้ค่ะ
ยายจะนัดแม่ทำเล็บเมื่อไหร่ดีนะ เล็บยายไม่เหลือแล้ว ดูดิดูเล็บยายดิ
นี่ด้วยค่ะ
เออนั่นนี่ ขนมกล้วยซอยเนี่ย ขนมกล้วยซอยในแฟน
น้องเอาเท่าไหร่สามสิบ
ไส้กรอกไม่เท่าใด เอาสองไม้จ้ะ
เมื่อนั้นได้เฮ็ดปวกมากากับบ่มาเลยบ่ได้กินเฮ็ดปวกคักเลยมัน ปวก
บักพริกว่าวก็ได้จ้ะ
สองตัว มาเรียกกระสอบมันเป็นบ้านกลางนะบ้าน ขาย
สอง
สอง